Let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God, I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic.
โย่ก็หวัดดีน้องรักทุกคนกันด้วยนะ พี่ก็จะมาแจกตัวรัน F หรือว่าตัวรัน Fluxus นั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่อัปเดตมาใหม่ล่าสุดเลยนะน้องชาย ก่อนจะไปรับชมหรือว่าก่อนจะไปโหลด ก็ฝากเองกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผม พี่ก็จะมาแจกแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับผมว่ามันใช้งานได้ แล้วก็ส่วนวิธีหาคีย์แล้วก็วิธีโหลดนะครับผมพี่ก็จะทำคลิปสอนเป็นคลิปแยกนะน้องชาย เองก็เอาไปดูได้เลยนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะตรงคอมเมนต์เลยนะครับผมกดอ่านเพิ่มเติมแล้วก็ก็จะมีขึ้นนะครับผมว่าพี่จะเขียนว่าอะไรมันก็จะเขียนบอกว่าสอนหาคีย์หรือว่าสอนเอาสคริปต์นะครับผมหรือเข้าไปเอาสคริปต์นั่นแหละน้องชายพี่ก็จะทำสอนให้หมดแล้วนะครับผมวิธีหาคีย์แล้วก็วิธีสอนเอาสคริปต์นะพี่ไปละบ๊ายบาย
Yeah. Uh. Uh. Yeah.